สวัสดีครับวันนี้ผมมาอัปเดตแปลงที่ดินครับโครงการบ้านสวนคูณทรัพย์นะครับ ตำบลพรหมณีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับนี่ครับแปลงตัวนี้บรรยากาศดีมาก นี่ครับตัวนี้ช่วงบ่ายนะครับแดดกำลังดีๆเลยแดดอ่อนแล้วก็ตัวนี้ผมอยู่ใต้ต้นจามจุรีนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นแปลง A5 นะครับ A5 จะมีต้นจามจุรีครับเนื้อที่ก็ประมาณ370กว่าตารางวานะครับแปลงนี้ ที่ดินก็เราทางโครงการเราจะถมให้ทุกแปลงนะครับนี่ครับถมให้เข้าระดับถนนคอนกรีตครับเนี่ย เป็นถนนคอนกรีตด้านหน้าแล้วก็ไฟฟ้าประปาทางโครงการเราจะทำให้หมดครับตอนนี้เราลงเสาเรียบร้อยแล้วนี่ เสาไฟฟ้าแล้วก็จะต่อไปประปาให้ประปาเป็นประปาภูมิภาคด้วยนะครับ บรรยากาศดีมากเลย นี่ครับดูวิวเขาสวยๆครับนู่นครับจะเห็นเป็นวิวเขาช้างหมอบนะครับที่แถวนี้เขาเรียกว่าวิวเขาช้างหมอบจะเป็นรูปช้างหันหน้าไปทางเขาใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นวิวเขา180องศาเลยนะครับนี่ครับ บรรยากาศดีมากเรามีเนื้อที่1ไร่มี200ตารางวาก็มีนะครับ เราขายอยู่ที่ตารางวาละ 3,800 บาทครับฝั่ง 3,800 ครับแปลงด้าน1ไร่นะครับ 3,800 ส่วนแปลงที่ติดถนนคอนกรีตด้านหน้าจะเป็นแปลงละ 3,900 บาทครับนี่ครับตารางวา ก็ตกอยู่ที่200ตารางวาอยู่ที่ 780,000 บาทครับ นี่ครับ แปลงนี้สวยมากครับ ก็แปลง A2 ลูกค้าจองไปแล้ว หรือแปลง A1 A3 A4 A5 ครับ A3 A4 จะเป็นแปลงละ200ตารางวาส่วน A1 ก็จะอยู่ที่311ตารางวาครับ นี่ ลูกค้าที่อยากต้องการบ้านสวนวิวเขาหรือต้องการ ที่พักผ่อนยามเกษียณหรือจะเป็นพูลวิลล่าครับสร้างพูลวิลล่าก็ได้ครับ นี่บรรยากาศดีมากเลยอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายที่นะครับจะออกไปมาพักผ่อนแล้วก็แวะไปเที่ยวน้ำตกก็ได้ครับเดินทางจากนี้ไปนครนายกก็ประมาณแค่5 กิโลครับเข้าไปถึงตัวเมืองนครนายกแล้วก็จะห่างจากถนนสุวรรณสองก็ประมาณ2 กิโลครับเข้ามาทางวัดหนองเตยครับทางเข้าออกสะดวกครับจะไปออกไปโรงเรียนนายร้อยก็ได้หรือจะออกไปวัดหนองลีก็ได้ครับ ทางนี้เป็น พืชกัดตรงกลางๆเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลย เนี่ยที่ดินเราถมให้เรียบร้อยครับ เรารางวัดเรียบร้อยครับปักหมุดเรียบร้อยรอโฉนดออกแค่ประมาณไม่ถึง3 เดือนก็จะออกแล้วครับโฉนด ลูกค้าที่สนใจรีบมาจับจองนะครับ วางดาวอยู่ที่ 30% นะครับแล้วก็ ทำสัญญา รอโฉนดออกก็ไปนัดโอนที่กรมที่ดินครับค่าใช้จ่ายนะกรมที่ดินทางเจ้าของออกให้หมดนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากเป็นโฉนดคุดแดงนะครับนส.4 จนะครับนี่ วิวเขาสวยๆเลย สนใจรีบทำงานครับอาร์ตครับ 0891584880 ครับสวัสดีครับ